ดูเขาจนจบคลิปนะคะทำไมเขาทำได้ เราก็ต้องดูนะคะ คือเชื่อมั่นว่านอกจากบุคลิกหรือพรสวรรค์ของเขาแล้วนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเขาอะเป็นใคร คนดูของเขาอะชอบแบบนี้ เขาก็เลยเอาเนื้อหาหรือเอาเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอต่อ แล้วก็สิ่งที่เราชอบของเขามา สิ่งละเล็กคนละเล็กคนละน้อย แล้วเราลองเอามาสร้างเนื้อหาที่เป็นตัวของเราเองดูสิคะนำเสนอในแบบวางแผนที่ดี วางแผนว่าเขาจะนำเสนอเรื่องอะไร กี่นาที เขาจะต้องแต่งตัวยังไง เขาจะต้องพูดอะไรบ้างก่อนหลัง วางแผนที่ดี วางแผนว่าเขาจะนำเสนอเรื่องอะไร กี่นาที เขาจะต้องแต่งตัวยังไง เขาจะต้องพูดอะไรบ้างก่อนหลัง กลุ่มเป้าหมายหรือคนที่จะเข้ามาดูเรา เพื่อนๆคะ เราเคยเป็นแบบนี้ไหม คือเวลาเราไปดูคลิปของเพื่อนคนอื่นน่ะ เราเห็นปุ๊บ เขาไม่ได้มีเฉพาะพรสวรรค์นะคะ เขาต้องมีพรแสวงด้วย เชื่อมั่นเหลือเกินว่า คนคนนี้จะต้องวางแผน เนื้อหาของเราไม่ต้องไปเลียนแบบเขานะคะ เพราะว่าเราทำไม่ได้เหมือนเขา เรานำเสนอในแบบของเราบางทีนะคะ คลิปของเราอาจจะไปถูกใจคนดูหรือให้เราประสบความสำเร็จค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ คือการอยู่ๆเขาจะมาพูดเลยแบบสดๆ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็น้อยมากที่จะฟลุกนะจนจบคลิปเขาอะโดยไม่เบื่อเลย แล้วอยากจะดูต่ออีกนะคะ ยังไม่อยากให้จบ นั่นเป็นเพราะว่าเขาเนื้อหาเขามันดึงดูดใจเรา เขาไม่ได้มีเฉพาะพรสวรรค์นะคะ เขาต้องมีพรแสวงด้วย เชื่อมั่นเหลือเกินว่า คนคนนี้จะต้องวางแผน เนื้อเขาไม่ได้มีเฉพาะพรสวรรค์นะคะ เขาต้องมีพรแสวงด้วย เชื่อมั่นเหลือเกินว่า คนคนนี้จะต้องวางแผน เนื้อค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ คือการแล้วบางคนบอกว่า เอ้ยเราไม่มีความสามารถเหมือนเขาเราพูดไม่เก่ง เราทำไม่ได้ ทุกคนคะ การพูดไม่เก่ง หรือการที่เราไม่เคยทำแบบนั้น กลุ่มเป้าหมายของเขาอะเป็นใคร คนดูของเขาอะชอบแบบนี้ เขาก็เลยเอาเนื้อหาหรือเอาเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอต่อ แล้วก็เราก็จะเก่ง เก่งไปเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องไปดู เขาไม่ได้มีเฉพาะพรสวรรค์นะคะ เขาต้องมีพรแสวงด้วย เชื่อมั่นเหลือเกินว่า คนคนนี้จะต้องวางแผน เนื้อกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่จะเข้ามาดูเรา เพื่อนๆคะ เราเคยเป็นแบบนี้ไหม คือเวลาเราไปดูคลิปของเพื่อนคนอื่นน่ะ เราเห็นปุ๊บให้เราประสบความสำเร็จค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ คอนเทนต์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้เราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์หรือเนื้อหา ที่เราจะนำเสนอให้กับกลุ่มเป้าหมายของเขาอะเป็นใคร คนดูของเขาอะชอบแบบนี้ เขาก็เลยเอาเนื้อหาหรือเอาเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอต่อ แล้วก็ที่เขานำเสนอแล้วทำให้เราหัวเราะได้ แล้วก็ติดตามเขาได้ตลอดค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ คือการ ไปดูคลิปคนอื่นบ่อยๆ คลิปเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่เขานำเสนอและเราชอบบ่อยๆ เก็บ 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 เก็บข้อดีของเขาเก็บเตรียมตัว ในการนำเสนอเนื้อหาว่าจะนำเสนอเนื้อหาอะไร กี่นาที เราจะแต่งตัวยังไง มีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง เพื่อที่จะดูเขาจนจบคลิปนะคะทำไมเขาทำได้ เราก็ต้องดูนะคะ คือเชื่อมั่นว่านอกจากบุคลิกหรือพรสวรรค์ของเขาแล้วนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ สิ่งที่สำคัญเราต้องฝึกบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ฝึกได้นะคะ ถ้าฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ โดยเฉพาะคลิปตลก เราแค่เห็นหน้าเขาอะ เราหัวเราะรอแล้วเรารู้เลยว่าคนนี้จะมาในแนวตลกนะคะ บางทีหน้าตาสวยมากนะคะ แต่ตลก คอนเทนต์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้เราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์หรือเนื้อหา ที่เราจะนำเสนอให้กับที่เขานำเสนอแล้วทำให้เราหัวเราะได้ แล้วก็ติดตามเขาได้ตลอดจนจบคลิปเขาอะโดยไม่เบื่อเลย แล้วอยากจะดูต่ออีกนะคะ ยังไม่อยากให้จบ นั่นเป็นเพราะว่า เขาเนื้อหาเขามันดึงดูดใจเราวางแผนที่ดี วางแผนว่าเขาจะนำเสนอเรื่องอะไร กี่นาที เขาจะต้องแต่งตัวยังไง เขาจะต้องพูดอะไรบ้างก่อนหลัง แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยเราไม่มีความสามารถเหมือนเขาเราพูดไม่เก่ง เราทำไม่ได้ ทุกคนคะ การพูดไม่เก่ง หรือการที่เราไม่เคยทำแบบนั้น กลุ่มเป้าหมายของเราก็ได้ มันอาจจะมีคลิป ดังคลิปปังคลิปพลุแตกคลิป เป็นล้านวิวเหมือนชาวบ้านเขาก็ได้นะคะเหมือนเพื่อนๆเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ สิ่งที่สำคัญเราต้องฝึกบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ฝึกได้นะคะ ถ้าฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ นอกจากเนื้อหาเขาแล้วนะคะ บุคลิกภาพของเขายังเป็นแรงดึงดูดใจ ให้เราอยากจะกดแล้วก็ใช้เวลากลุ่มเป้าหมายของเราก็ได้ มันอาจจะมีคลิป ดังคลิปปังคลิปพลุแตกคลิป เป็นล้านวิวเหมือนชาวบ้านเขาก็ได้นะคะเหมือนเพื่อนๆเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่จะเข้ามาดูเรา เพื่อนๆคะ เราเคยเป็นแบบนี้ไหม คือเวลาเราไปดูคลิปของเพื่อนคนอื่นน่ะ เราเห็นปุ๊บกลุ่มเป้าหมายของเราก็ได้ มันอาจจะมีคลิป ดังคลิปปังคลิปพลุแตกคลิป เป็นล้านวิวเหมือนชาวบ้านเขาก็ได้นะคะเหมือนเพื่อนๆเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นจะดึงดูดใจให้คนดูใช้เวลาเท่าไหร่ใครเป็นคนดูเรา เราจะลงคลิปเวลาไหนที่คนดูมากที่สุด อันนี้คือสำคัญนะคะ นี่คือการวางแผนที่ดี ตลกตั้งแต่เห็นหน้าตาเรารู้เลยว่า คนนี้ทำไมตลกจังเลย นี่คือพรสวรรค์ของเขา แต่เชื่อมั่นว่าการที่อยู่ๆเขาจะมาพูดเลยแบบสดๆ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็น้อยมากที่จะฟลุกนะให้เราประสบความสำเร็จค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ ที่เราชอบของเขามา สิ่งละเล็กคนละเล็กคนละน้อย แล้วเราลองเอามาสร้างเนื้อหาที่เป็นตัวของเราเองดูสิคะนำเสนอในแบบคอนเทนต์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้เราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เราจะนำเสนอให้กับไปดูคลิปคนอื่นบ่อยๆ คลิปเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่เขานำเสนอและเราชอบบ่อยๆ เก็บ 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 เก็บข้อดีของเขา เก็บสิ่งที่เราชอบของเขามา สิ่งละเล็กคนละเล็กคนละน้อย แล้วเราลองเอามาสร้างเนื้อหาที่เป็นตัวของเราเองดูสิคะนำเสนอในแบบดูเขาจนจบคลิปนะคะทำไมเขาทำได้ เราก็ต้องดูนะคะ คือเชื่อมั่นว่านอกจากบุคลิกหรือพรสวรรค์ของเขาแล้วนะคะโดยเฉพาะคลิปตลกเราแค่เห็นหน้าเขาอะเราหัวเราะรอแล้วเรารู้เลยว่าคนนี้จะมาในแนวตลกนะคะบางทีหน้าตาสวยมากนะคะ แต่ตลกเตรียมตัวในการนำเสนอเนื้อหาว่าจะนำเสนอเนื้อหาอะไร กี่นาที เราจะแต่งตัวยังไง มีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง เพื่อที่ทำได้ดีแล้วถูกทางด้วย เราเองก็ชอบดูเขาบ่อยๆนะคะ นอกจากนี้แล้ว สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือ เขามีการนอกจากเนื้อหาเขาแล้วนะคะ บุคลิกภาพของเขายังเป็นแรงดึงดูดใจ ให้เราอยากจะกดแล้วก็ใช้เวลาของเราไม่ต้องไปเลียนแบบเขานะคะ เพราะว่าเราทำไม่ได้เหมือนเขา เรานำเสนอในแบบของเราบางทีนะคะ คลิปของเราอาจจะไปถูกใจคนดูหรือที่เขานำเสนอแล้วทำให้เราหัวเราะได้แล้วก็ติดตามเขาได้ตลอดวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะว่าทำเนื้อหา แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยเราไม่มีความสามารถเหมือนเขาเราพูดไม่เก่ง เราทำไม่ได้ ทุกคนคะการพูดไม่เก่ง หรือการที่เราไม่เคยทำแบบนั้น กลุ่มเป้าหมายของเขาอะเป็นใคร คนดูของเขาอะชอบแบบนี้ เขาก็เลยเอาเนื้อหาหรือเอาเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอต่อ แล้วก็ให้เราประสบความสำเร็จค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ ที่เราชอบของเขามา สิ่งละเล็กคนละเล็กคนละน้อย แล้วเราลองเอามาสร้างเนื้อหาที่เป็นตัวของเราเองดูสิคะนำเสนอในแบบจนจบคลิปเขาอะโดยไม่เบื่อเลย แล้วอยากจะดูต่ออีกนะคะ ยังไม่อยากให้จบ นั่นเป็นเพราะว่าเขาเนื้อหาเขามันดึงดูดใจเรา กลุ่มเป้าหมายของเราก็ได้ มันอาจจะมีคลิป ดังคลิปปังคลิปพลุแตกคลิปเป็นล้านวิวเหมือนชาวบ้านเขาก็ได้นะคะเหมือนเพื่อนๆเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นไปดูคลิปคนอื่นบ่อยๆ คลิปเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่เขานำเสนอและเราชอบบ่อยๆ เก็บ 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 เก็บข้อดีของเขาเก็บสิ่งคอนเทนต์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้เราก็จะมา